จ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวิดีโอนี้ขอยจะมาแนะนำวิธีปลดล็อกอารหัสหน้าโจอล็อกโทรศัพท์มือถือเนาะเป็น s ัมซุงกาแล็กซเนาะอ่าสำหรับวิธีนี้มันจะใส่ได้กับหลายโทรศัพท์หลายรุ่นเนาะแต่ว่ามันจะมีวิธีรีบูตท,ที่ว่าแตกต่างกันไปซิซอเนาะสำหรับวิธีการปลดล็อกเนาะมันจะใส่รหัสบัวดได้โทรศัพท์นี่เนาะมันจะ ว่าได้เนาะสำหรับวิธีการปลดลกวิธีนี้เนาะจะเป็นวิธีการล่างเครื่องเนาะ hard reset เนาะอ่ามันจะข้อมูลในเครื่องมันจะหายเนาะความจำภายในเนาะแต่ว่าในเมมโมรีการ์ดของเขามันจะบวหายเนาะสำหรับวิธีนี้มันจะลบเฉพาะความจำภายในเท่านั้นเนาะเคมีวิธีน่าดดมาเบิ่งกันเลยเนาะอ่าเนาะทุกคนให้เฮากดปุม่ม ลดเสียงกับปุ่ม power ปุ่มปิดเครื่องนี่เนาะพร้อมกันเนาะเมือ่อนาจอมันดับลงแล้วให้เขาเลื่อนมือขึ้นมากดปุ่มปิดเครื่องปุ่ม power นี่กับปุ่มเลงเสียงเนาะเมื่อเขากดปุ่มหลังจากนั้นเนาะเมื่อมันจะมีเสียงดังเสียงอืดเนาะเสียงสันเนาะนาจอมันจะหงขึ้นมาแล้วเขาก็ปล่อยปุ่ม power นี่เนาะแล้วก็กดแต่ปุ่มเลงเสียงเนาะโอเคสำหรับรายละเอียดก็ให้เขามาเบิ่งกันเนาะแต่ะละขั้นตอนเนาะโอเคกดปุ่ม ลดเสียงกับปุ่มปิดเครื่องเนาะเพื่อรีสตาร์ทเนาะฟึบให้รอให้หน้าจอดับเนาะเมื่อหน้าจอดับปอยแล้วก็มากดปุ่มเล่งเสียงกับปุ่มปิดเครื่องเนาะแล้วก็ปอยปุ่มปิดเครื่องเนาะกดปุ่มเล่งเสียงปะไว้เนาะ ่หลังจากนั้นมันจะเข้าสู่โหมดตัวนี้เนาะทุกคนให้เฮาเลื่อนมาที่ Web Data Factory Reset เนาะทุกคนอ่ตัวนี้มันจะไปเห็นตัวหนังสือเนาะทุกคนอ่าสังเกตดูเนาะตัวเทิงนี่เนาะอ่าตัวนี้เนาะที่นี่คอยจะเลื่อนขึ้นมาเนาะสังเกตดูเนาะ Web Data Factory Reset เนาะทุกคนอ่าเมื่อมาตัว Web Data Factory Reset นี่แล้วนะให้กดปุ่มปิดเครื่องเนาะเพื่อยืนยันเนาะปุ่ม Power นี่เนาะ หลังจากนั้นให้มาที่ Factory Data r e s e เเนาะเลื่อนลงมาเนาะแล้วก็กดยืนยันอีกข้างหนึ่งเนาะที่นี่ก็ต้องได้รอทาเนาะหลังจากนั้นเขากับวัต้องเหตุอย่างมันเนาะไม่แต่ว่ารีบูตเนาะให้กดปุ่มยืนยันนี่เนาะ โอเคเนาะหลังจากนั้นมันจะให้มาการตั้งขาแต่ละขันแต่ละขันไปเนาะทุกคนไปที่ลูกศรน,นี่เนาะปึ๊บกดทีชั้นไรอ่านเนาะแล้วกดถัดไปเนาะทุกคนกดข้ามเนาะโอเคเนาะเมื่อมาในหน้าในแรกใหเขาเชื่อมต่ววอไวไฟเนาะเขาใหมาเขาที่ไวไฟเนาะเลือกไวไฟเนาะ เมื่อเขาเชื่มตัวไวไฟแล้วก็ให้กดทัดไปเนาะเมื่อมาในหนาน,นี้เนาะมันจะให้ใส่รหัสผ่านปลดลอกอีกข้างหนึ่งเนาะที่นี่เขาจะบอจดจำรหัสผ่านเนาะให้เขามาใส่บัญชี google กกของชั้นแทนเนาะมาตรนนี้เนาะทีนี้มันจะตรวสอบเนาะทุกคนจากนั้นมันจะให้ใส่อีเมลเนาะก็กดอีเมลหรือโทรศัพท์เนาะ หลังจากนั้นเหาก็บพิมพ์อีเมลเข้าไปเนาะขออนุญาตพิมพ์อีเมลเนาะโอเคเนาะทุกคนเมื่อเขาใช้อีเมลของเขาสำเร็จเนาะให้กดทัดไปเนาะจะให้เขาใช้รหัสผ่านของอีเมลเนาะเขาก็ใช้รหัสผ่านไปเนาะตัวนี้เป็นรหัสผ่านของอีเมลเนาะที่ว่าเวลาเขาซื่อมาเนาะเขาจะทั้งห้านเขาจะตั้งอีเมลให้เขาเนาะ เวลาเอาสือ่อโทรศัพท์เขาจะติดตั้งให้เราเนาะทุกคนเมื่อเาใส่รหัสผ่านของอีเมลแล้วเขาก็ให้ให้เรากดทัดไปเนาะปึ๊บหลังจากนั้นมันจะบอกให้สองอันให้เลือกเนาะเพิ่มบัญชีก่อนหน้าเนาะก็ใช้บัญชีใหม่เนาะก็จะเพิ่มบัญชีกก่อนหน้านี่เนาะจากนั้นกดอ่าที่นี่มาในหน้านี้เนาะให้กดไม่คัดลอกเนาะปึ๊บหลังจากนั้นกดทัดไปเนาะ จากนั้นกดอ่าไม่เป็นไรกดถัดไปเนาะทุกคนกดยอมหับเนาะกดข้ามเนาะอ่า ตัวนี้เนาะมันจะให้ใส่รหัสมือถืออีกข้างหนึ่งเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นรหัสใหม่เนาะเราจะใส่เนี่ยอะไรก็ได้เนาะเป็นรหัสปลดล็อกใหม่เนาะทุกคนทีนี้คอยจะใส่เป็นปิ้นเนาะใส่สีตัวเนาะคอยจะใช้หนึ่งสองสามสี่สี่สี่ตัวเนาะกดดำเนินการโตเนาะหนึ่งสองสามสี่กดตกลง Lăng chắc nắng cốt tốc luôn nữa chắc nắng cốt thắt bài nữa thôi กดข้ามเนาะกดข้ามกดเส็จสิ้นเนาะอ่าโอเคที่นี่ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกสำเร็จเนาะทุกคนอ่าสำหรับวิธีการปลดล็อกนี่จะแมนวิธีการฮาร์ดรีเซ็ตเครื่องเนาะอ่าเป็นการลาาเครื่องเนาะเพื่อปลดล็อกเพื่อลบรหัสผ่านของเฮาออกแล้วก็ ตั่งรหัส่านหม่เนาะทีนี้มันก็จะเข้าล็อกคือเก้าเนาะเป็นรหัสจะเป็นรหัสพานใหม่แล้วเนาะตัวหม่เลยเนาะโอเคทีนี้ก็จะถือว่าเรียบห้อยแล้วเนาะสาหรับวิธีการปดลดล็อกโทรศัพท์เนาะสําหรับวิธีนี้ก็จะจะใส่ใด้กับลายๆเครื่องเนาะสาหรับระบบปฏิบัติการ Android เนาะมันจะแตกต่างกัน เฉพาะวิธีตอนที่เขารรีบูตเท่านั้นเนาะเมื่อเขารีบูตขึ้นมาได้แล้ววิธีการฮาร์ดรีเซตเนาะก็ให้เลือกแบบเดียวกันเนาะมันจะสามารถปดลดล็อกได้เนาะโอเคเนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็ง่ายๆจบลงเพียงเท่านี้เนาะไว้พบกันใหม่ในอ p ต่อไปเนาะสบายดี